เด็กเล็กๆชอบห่วงเล่น ไม่ยอมกินข้าว บางทีก็กินไปเล่นไป เสียเวลากว่าจะเสร็จแต่ละมื้อ คุณพ่อคุณแม่สามารถแก้พฤติกรรมนี้ของลูกได้ ด้วยวิธีต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กำหนดเวลากินแต่ละมื้อให้ชัดเจน บอกลูกให้รู้ว่าเราจะนั่งที่โต๊ะอาหารด้วยกัน ใครกินช้า ไม่ตั้งใจกิน ถ้าถึงเวลาเก็บ แม่ก็จะเก็บอาหารทันที ใครไม่อิ่มก็ต้องรอมื้อถัดไป ไม่มีของว่างหรือขนมให้ระหว่างรอด้วย สอง สร้างบรรยากาศที่ดีในการกินข้าว เช่น พูดคุยเล่นกับลูกระหว่างกินข้าว ไม่เปิดทีวี ไม่เล่นมือถือระหว่างกินข้าว ไม่จำเป็นต้องบังคับให้ลูกกินเยอะๆ ถ้าลูกไม่หิว สองข้อง่ายๆ ที่คุณนำไปใช้กับลูกทุกวัน เด็กจะค่อยๆปรับพฤติกรรมตัวเองให้ดีขึ้นได้เองค่ะ เหมือนนิทานเรื่อง ไม่กิน ปิงปิงเล่นก่อนเล่มนี้เลยค่ะ